สวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ วันนี้ก็มาตามแม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นว่า อยากฟังจากปากแม่เขียวน้อยนะครับ ว่าที่เพิ่นฝันนะครับ ฝันมื้อเช้านี่เกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะ
จ้ะ
ก่อนสิเว้าเรื่องอื่นก็ โอ้ มีเอฟซีเพิ่นเพิ่มเติมมาหลายคนอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีคนหลายคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ อ่านชื่อแต่
ติ
อ่านชื่อก็เรี่ยไรเหมือนเดิมแล้วอะ
ติ
อ้าว ก็ว่าซั่นเนาะ
เอฟซีตีติ
เออ เพิ่นว่าเขาย้านถืกปิดช่องนะ อ่านชื่อก็เรี่ยไรคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นคือ
เขียนแล้วก็แม่เขียวน้อยดูก็แล้วกันว่าจั่งซี้เนาะ
เขียนให้เพิ่นอ่านออก
นะครับ ก็เอา ก็มีมาให้ดอกหลายท่านหลายคนเนาะ เพิ่มเติมเนาะ จะให้แม่เขียวน้อยเบิ่งเอานะครับ แต่ว่ามีท่านหนึ่งนะครับ บ่รู้ว่าโอนมาจากไสเนาะ เป็นจำนวนเงินหลายบาทอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์มาหรือส่งสลิปมาให้แหน่เด้อนะครับ ว่าจะมอบให้ผู้ใดนะครับ ให้แม่เขียวหรือจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือทักเข้ามาทางไลน์เนาะ
ค่ะ
นะครับ บ่แจ้งยอด บ่แจ้งหยังมา เฮาก็บ่รู้เฮาจะจัดการจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ติดต่อมาให้แหน่เด้อนะครับ หรือโอนผิดบ่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่ <laughs> โอนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอนผิดว่าบ่ขึ้นเด้อ
เพิ่นบ่ทันแจ้งมาว่าให้ผู้ใดเดี๋ยว
เออ
เด้ โอนผิดบักหลายเลยติ
ก็หลักหมื่น
โอ้
เนาะ ก็เลยขอฟังจาก
ขอฟัง
เขาเจ้า เขาเจ้าก่อน ขอเบิ่งสลิปก่อนสินะ
คันหลักหมื่น
ฮะ
ผู้เดียวปานนั้นก็โพดแล้ว
นะครับ เอา นะครับ วันนี้ว่าเรียบเรียงความฝันไว้ก่อน เพื่อมันชัดแจ้งกัน จะค่อยเว้าเรื่องรถ
จ้ะ
ทะเบียนรถใหม่เนาะ จ้ะ เอา แม่เขียวฝันว่าไงครับมื้อเช้าเนี่ย เอาย้ำทีนึงนะ
ฝันว่าพาลูกชายคนที่อยู่กรุงเทพฯอะ ไปเฮ็ดทะเบียนอยู่ขนส่งหมอชิต บาดนี้พอเฮ็ดแล้ว อันนายอันเจ้าหน้าที่น่ะ เขาเลยว่า คุณแม่ได้ทะเบียนเลขสามตัวนะครับ ชอบไหม เอาไหม ซั่น ก็เลยว่าชอบค่ะ เอาค่ะ ซั่น ก็เลยเดเอานำเพิ่น เดเอารับมาแล้วว่าสิเปิดเบิ่ง เพิ่นก็เลย อันแฟนน่ะเลยฝันว่าสู้กับผี <laughs> โอ้ย ผีสิมาให้โชค ยังไปสู้กับผีอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เลย อันกำลังสิเบิ่งทะเบียน เพิ่นเลยสู้ เพิ่นเลยได้อรรถรส ได้รสชาติ เพิ่นเลยงับใส่หัว <laughs> ก็เลยตื่นแหม
เพิ่นว่าผีล็อกมือล็อกขาเพิ่นไว้
จ้า เพิ่นว่าผีจับทั้งมือทั้งแขนทั้งขาไว้ บัดนี้มีแต่ปากอย่างเดียวที่สิสู้มันได้ มันก็เลยใส่ปากงับมันนะ
เลยมากัดหัวแม่เขียวแทน
แม่น
เลยบ่ทันได้เลข
มีเอฟซีทักมาเด้ ว่ามันผีใบหัวบ่ ซั่นว่า
บ่จ้า บ่แม่น
ผีบายหัวติ FC
บ่แม่นจ้ะบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
เออ อันผีนั่นไป อันทุกเทื่อเพิ่นสิไปกรีดยางเพิ่นสิบ่ได้อยู่ อันบัดมื้อคืนนี่เพิ่นเลยเป็นมื้อหยุด บัดนี้เพิ่นเลยก็เลยได้นอนบัดนี้จั่งใดผี เฮาไปจุดธูปให้ผีมาบอกมาให้โชคให้ลาภ
อืม
เพิ่นไปสู้กับผี
เนาะ
<laughs>
ในความฝันนี่แม่เขียวได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ได้อันแล้วว่าเอาแล้ว
จ้าได้แล้วว่าเอาแล้วฮอดยื้อฮอดเอามาพุ่นแล้ว
ว่าสิเบิ่งบ่ได้เบิ่งซื่อ
แม่น
ผัวกัดก่อน
แม่นกำลังว่าสิเบิ่งอัน กำลังว่าสิเบิ่งอุ้ยดีใจเพิ่นว่าได้เลขสามตัว ในใจเจ้าของนั่นว่า อธิษฐานว่ามื้อแลงนี่ลูกหลานขอสามตัวเด้อสามตัวให้มันซื้อง่ายๆซั่นดอก ให้มันได้กลับไปกลับมาเอาตรงๆโลดว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า คุณแม่ได้ เลขทะเบียนสามตัวชอบไหมครับ เอาไหมครับเลยว่าชอบค่ะ เอาค่ะเลยว่าจั่งซี้เลยเดียวนำเพิ่น แต่เพิ่นนั่น คิดว่าเพิ่นบ่แม่นคนดอกเพราะว่าอายุเพิ่นนั่น สูงอายุเกินที่สิว่าสิไปทำงานแล้วแม่นเกิน เป็นเกษียณเป็นผู้ปลดเกษียณบำเหน็จบำนาญแล้ว ก็เลยคิดว่าเพิ่นน่ะสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หั่นว่าซั่นเถาะ
ครับ
นั่นล่ะ เลยว่าปื๊ดเพิ่นคือมาให้โชค ให้ลาภอยู่ไกลคักแท้
ครับ
ขอให้มันเป็นจริงดัง ฝันในคืนนี้ขอให้ หมู่เฮาได้สามตัวตรงๆอีหลี สามตัวคือเพิ่นให้
ครับ
บัดนี้เลขทะเบียนรถเก่านั่นมันเลยเป็น 4292
ขนาดเก่าเนาะ
จ้า
4292
จ้า
รถเก่าเนาะทะเบียนเก่า
ทะเบียนเก่า ทะเบียนใหม่ที่เฮ็ดมามีข้างหน้าบ่
นี่คือกัน
เดี๋ยวเบิ่งกัน
ทะเบียนเก่าเนาะ
จ้า
บาดนี้ในความเป็นจริงนี่ทางนาดาวกับลูกชายจะไปโอนรถให้กันแม่นบ่
แม่นเขาเลยเป็นการว่าสิไปโอนรถให้กันแล้วก็
ในมื้อนี้
ในมื้อนี้แล้วก็ทะเบียนก็คือขาดมานั่น6 ปีแล้ว
อืม
ขาดเบิดซุอย่างซุแนว วันนี้
ก็เลยสิได้ทะเบียนใหม่อีหลี
จ้า
คือในฝันเลย
คือได้ทะเบียนใหม่คือในความฝันเลยวันเถาะ
เอาทะเบียนได้ครับทะเบียนใหม่
ทะเบียนใหม่ ทะเบียนใหม่ก็เก้าคือกัน เก้านำหน้าคือกัน 6625
96625นะครับ
แม่นจ้ะ
เก้านำหน้าขอโชว์นะ
จ้ะ 96625 ทะเบียนใหม่
นะครับ 9 ขอไข่ สบฤษี กรุงเทพ
ทะเบียนใหม่
6625 นะครับ
จ้ะ บาดนี้ แม่เขียวก็เลยมักตัวนี้เด้บัดนี้ มัก 266 กับ 292 เป็นหยังคือ
ไม่นะ
วนเวียนมาให้อันคักแน่แท้
มักหยังเกาะ
292 นี่
มักเลย
292 กับ 266
266
จ้ะ กับ 292
292
จ้ะ
อันนี้มักส่วนตัวเนาะ
จ้ะ ตัดเล่นสามหางเอา
292
ตัวที่ซื้อไว้นำอีก
นี่ละ
9
เอฟซีก็มาสิได้ย้อนว่าอันย่านแม่เขียวบ่มักคือน้ำหมอรวย
จ้ะ มักคือกัน
เออ ย่านว่ามักบ้านมักแบบอื่นน่ะนะ
จ้ะ นี่
แต่หมอรวยมา
นัดกันไว้ยังมักคือกันอยู่นี่ เพราะว่ามันมาวนเวียนใน
บ่ให้หมอรวยมัก หมอรวยสิมักตัวนี้ 625
625 กับ ก็ได้ เพราะว่าเอาตัวเฮาเอาตัวหลังเป็นเกณฑ์ก็ได้ เพิ่นให้สามตัวเนาะ
ครับ เพราะว่าอันยังบ่ติ เพราะว่าเลขสามตัวเนาะ สมมุติคำว่าสามตัวเนาะ
จ้ะ เพิ่นว่าเลข
สามตัวนี่เอาหกออก มันเป็นเลขเดียวกัน มันจะได้เลขสามตัวท้ายพอดีเลย
625 ติ
เอานั่นล่ะ
เนาะ
จ้ะ ลงตัวแดงๆ ไว้ก็ได้
ก็ลงเพิ่มตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ แม่นว่าไอ้เลขสองตัวที่แม่เขียวซื้อไว้ ซื้อ
625
สามหางกับเบิด บ่เบิดหลาย อย่าซื้อหลาย ซื้อไว้จัก 5 บาท 10 บาท
เอา แม่เขียวบัดนี้
สามตัวนั่นก็แล้วแต่
เออ
เอฟซีผู้มีทุนหน่อยทุนหลายผู้มัก
เขาสิตัดอันใดตัวมักตัด ตัวเจ้าซื้อสองตัว เจ้าซื้อตัวใดสองตัว
สองตัวซื้อ 66 กับ 26
มีของซื้อเนาะ
กับ 29 จ้ะ
นี่แม่เขียวซื้อเห็นบ่
จ้ะ
66
แม่
กับ
ฝากหมู่ซื้อดอกจ้ะ บ่ได้อัน
กับ 29
เออ นี่นะ นี่เนาะ
อันละ
อันแดงคือแม่เขียวผู้ซื้อเด้อนะครับ
จ้ะ
อันที่บ่เขียน บ่เขียนซื้อ บ่วงนี่คือหมอรวยมัก
จ้ะ
ขอเดี๋ยวญาติแทรกซอยจังหน่อย <laughs> นะ แต่ว่าอันให้เบิ่งดีๆ แล้ว 92 ตรงกันในสองทะเบียนเด้
แม่น
92 ตรงกันในสองทะเบียนเนาะ
จ้ะ ตรงกันเลย
นะครับ ก็สิมีนี่ล่ะ เอา แต่ว่าแม่เขียวมักคักๆ เลขสามตัวนี่ 266 292 เนาะ
จ้ะ
นะครับ ส่วนหมอรวยว่าตัดจากทะเบียนใหม่เลย คือ 625 925 เนาะ
จ้ะ
แม่เขียวซื้อเลขสองตัวสามคู่คือ 66 26 แล้วก็ 29 แค่นี้นะครับ
จ้ะ
พี่น้องอยากตัดเล่นเกินจากนี้ สามารถตัดเองได้เลยเบิด เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิบ่เขียนอีกเด้อบัดนี้
จ้ะ บ่ได้ซื้อเองดอก ก็ฝาก
เอาแม่ตุ้ยเล่าเรื่อง
เล่าเรื่อง
เล่าเรื่องเลขเล่าเรื่องเลขเล่าเรื่องเลข
เล่าเรื่องอัน
เลขมีหยังแน่เลขเก่าเลขใหม่
เราตะเลียงเลขเก่าเลขใหม่เนาะ
เออ
เลขเก่าทะเบียนรถเก่ามี94292แล้วก็ทะเบียน
ไม่
ทะเบียนใหม่96625ค่ะ
เพิ่นจับตัวใดไม่เขียว
แล้วก็เพิ่นตัวเพิ่นมักเพิ่นจับก็มี266แล้วก็292แล้วก็
เอาเลยเพิ่มให้มามัก
หมอรวยเพิ่มก็มี625 925แล้วก็จับคู่ให้สองตัวก็มี66 26 29ค่ะ
จ้ะ
นะครับก็ประมาณนี้เด้อนะครับ
ตัวที่อันแม่เขียวมักเพราะว่า FC เพิ่นอยากว่าแม่เขียวฟันตัวไหนเพิ่นอยากฮู้จังซี่นะเพิ่นสิได้ซื้อตามจังซี่นะ
ครับ แม่นนั่นล่ะ ก็สิได้มาเนาะก็ย้อนแม่เขียว
ค่ะก็สิได้มา
ย้อนแม่เขียวมักบ่คือกัน
ค่ะ
หมอรวยวงไห้นี่คือแม่เขียวมักทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่พี่น้องอาจจะไปมัก42ก็ได้
จ้ะแม่น
สิมัก 94ก็ได้นะครับ
มัน
96ก็ได้ก็เรื่องของพี่น้อง
จ้ะอยู่ที่ ดวงอยู่ที่บุญ
วิจารณญาณ
ค่ะ
บารมีของ FC ลางเที่ยแม่เขียวซื้อตัวนี้ลางเที่ย FC ไปอีกตัวหนึ่งลางเที่ยไปได้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าในเลขสี่ตัวนี้ก็อาจสิเป็นได้แต่ว่าเราอย่าซื้อหลายเนาะ
ครับ ครับ
ซื้อ
หาบางทีมันอาจให้เขาต้องงวดก็ดีคัก
จ้ะแม่น
ดีคักแล้วเนาะ
หาบ่เขาต้องงวดก็มันก็พี่น้องเสียใจซื้อหลายเกินไป
จ้าภาวนาให้เขา
ซื้อพ่อกำลังทรัพย์เฮารับได้เนาะ
ป๊าดเพิ่นมาวนมาเวียนค่ะคือจั่งมาวนแต่อยู่ในเลขกับตัวนี้แท้ฝันตั้งแต่ต่องวดต่อแรกเนาะแม่น
วันโซ 929นะ เอางวดนี้ก็เข้า3ตัวตรงเด้อนะครับ ตัวใดก็สุกมือใส่เด้อนะครับภูมิเจ้าที่ก็ได้
จ้ะ ขอให้ได้
โอ้ได้สามตัวแล้ว
เห็นได้ยินเสียง หมอรวยไลฟ์สดอีกมื้อแลง
โอ้นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดสู่ฟังนะครับ นะครับ
ให้เข้าต่องวดให้ดวงเปิดโชคลาภเปิด
เอาพี่น้องเขาถามว่า
การเงินเปิด
อันแซงของแซงได้หรือฮึก่อยคือเสียงก็เป็นเจ้าแซงได้ว่าซั่นคือเสียงโชคหมานเถอะว่าซั่น
อัน จุดธูปสองดอกจ้าดึกปานใดก็ดี จุดแล้วมันก็สิมีคำอธิษฐานแต่เราต้องเปิดเบิ่งในอั่น YouTube ว่าคำอธิษฐานจุดธูปแช่งตัวเองเขาสิมี
บอกโอ้มีคำพาเว้าเนาะ
คำพาเว้า จ้ามันยาวหลายอันแม่เขียวก็
จำบ่ได้
ได้เปิดใน YouTube คือกันได้ก็เฮ็ดสู่คืนกันอยากให้มันขลังก็คืนวันศีลก็เฮ็ด
ครับ
จ้านั่นล่ะ
คาถาเสียงตัวเอง
จำไว้เด้อผู้ใดจะขังแซงเพิ่นเว้า
แม่นคาถาแช่งเจ้าของ
เสียงแต่ดีเด้ว่ามันเสียงกี่ไรเด้
นี่
แช่งให้
แซงให้มันดีเด้บ่แม่นแซงขี้ร้ายเด้
แม่นแช่งให้ดวงเปิดให้โชคเปิดให้การเงินเปิด
โอ้ดีเด้เนาะ
ครับ
สองดอกก็
เอาก็ลองเปิดเบิ่งก็ได้เนาะ
ให้ จ้าให้เบิ่งใน
วิธีแช่งตัวเองให้รวยจังซี่ก็ได้เนาะ
YouTube แม่นพิมพ์เข้าไปวางซั่นล่ะ
นะ ครับ
แช่ง
จุดธูปสองดอกแช่งตัวเอง
แช่งตัวเองให้รวย
ให้รวย
ครับก็ประมาณนั้นเนาะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดลองเบิ่งกันนะ
แต่ว่า ตามที่สังเกตมาตัดทัดแม่เขียวได้คาถาหลวงปู่สวงมาเนาะการเลขเขาดีดีเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
แม่นเข้าตั้งแต่พุ่นเลยเข้าแต่
ก็ FC ก็ มีผู้ถามเนาะ
ค่ะ
ยังเหรอพี่ลี่เขาละเอียดเขาบอกกันเรื่องมันล่าแล้วหัวเรากูโอ้ย
จังซี่ล่ะ ยังว่ากวักให้เพิ่นหนีเพิ่นบ่ไปเพิ่นยังนี่สิมาแทรกเข้าในกล้องกัน
ครับ เขากำลังสิเว้าเป็นเรื่องตลกกำลังสิเว้าเรื่องซีเรียสด้วยเนี่ย
จ้ะ
เอาเรื่องบอกคาถาสู่พี่น้องฟังนะผู้เพิ่นอยากได้นำ
คาถาแปลงตัวเอง
บ่แม่น
คาถา <laughs> คาถาปู่สวง
เออคาถาปู่สวง
โยโสภควา อะระหังสัมมา กันตุยธูป กันตุยเตียน กันตุยมะไมาย อากู อากู ผู้ใดเกิดวันจันทร์ก็สวดตามกำลังวันแต่ของ เกิดวันใดก็สวดเท่านั้นล่ะ มีวันศุกร์ล่ะได้สวดหลายกว่าหมู่ 21 จบ
ครับ
เป็นวันของแม่เขียวน้อยเองวันศุกร์
ก็เลยสวดหลายจักหน่อย
จ้ะ ได้สวด 21 จบหลายกว่าหมู่
ครับผม
จ้ะ
เอานะครับ ขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายเด้อนะครับที่มาเล่าเรื่องหลายๆอย่างให้ฟังเนาะ เลขเพิ่นมักเด้อนะครับ สำหรับความฝันเนาะ ที่ว่าฝันว่าไปพาลูกชายไปเฮ็ดทะเบียนรถบ่
จ้ะ ในความฝันวันเถาะ
นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาทะเบียนมาให้แล้ว
จ้ะ
แม่เขียวก็ได้รับว่าเลขสามตัวมักบ่ เอาบ่
แม่น
แม่เขียวเลยเอาแล้ว
เอาแล้ว รับเอานำเพิ่นนั่นล่ะ
สามีก็เลยฝันเกี่ยวกับผีมากัดหัวแม่เขียวเนาะ
แม่น
นะครับ บ่แม่นผีใบหัวเนาะ
บ่ อันผีไปจับเพิ่น ผีไปจับแขนจับขาเพิ่นไว้
เพิ่นสู้กับผีนั่น
นะครับ ก็เลยตื่นเนาะ ตื่นมาก็เลย ในชีวิตจริงเนี่ยคือลูกชายกับน้องแม่เขียวเนี่ยสิไปโอนรถของเพิ่นเนี่ยให้หลาน
จ้า
ก็เลยไปเปลี่ยนทะเบียนกันนะครับ
จ้า
ก็เลยได้ทะเบียนใหม่อีหลี คือในฝันเลย
จ้า แม่นได้
บาดนี้ได้ทะเบียนมาเป็น 96625 คือทะเบียนใหม่นะครับ
จ้า
ส่วนทะเบียนเก่าก่อนสิเปลี่ยนคือ 94292 นะครับ
ได้เอามาแบ่งปันเอฟซีว่านี่ล่ะ
ครับ
เลขสามตัวที่เพิ่นให้
ครับ
เฮาก็ลองเสี่ยงเบิ่งว่าเพิ่นให้แล้ว แม่เขียวรับออกมาแล้ว แต่ว่าในความฝันน่ะบ่ได้เห็น บ่ทันได้เห็นเลขตัวนั้น แต่เรื่องจริงเนี่ยเลขตัวนี้มันได้มาจริงๆ อีหลี
คือมื้อนี้
แม่น คือมื้อนี้
ครับผม ฮะ
แม่เขียวน้อยกับผีบ่ค่อยมีปัญหากันดอก
<laughs> ถือกันดีนะ
ดีคัก
อ่ะนะครับ เลขแม่เขียวน้อยมักคือ 266 นะครับ กับ 292 เนาะ อันนี้เลขเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นนะครับ
จ้ะ
แล้วก็เพิ่นให้มาสองตัวนะครับ เพิ่นมักคือ 66 26 29 นะครับ ส่วนหมอรวยมักคือ 625 แล้วก็ 925 เด้อนะครับ ให้มักตามแม่เขียว เก้าตามวงกลมเด้อนะครับ เอาให้โชคให้หมาน ขอบคุณแม่เขียวหลายที่แบ่งปันแนวทางเอฟซีเด้อนะครับ เงินที่นำส่งนะครับ ก็เดี๋ยวก็สิมอบแม่เขียวหลังไมค์เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนเพิ่นคอมเมนต์มาบ่อยากให้อ่านรายชื่อ เพิ่นว่าบ่บอกจำนวนเงิน ว่ารายชื่อก็เรี่ยไรเอาแล้วว่าเนาะ ก็ย้านช่องถูกปิดเนาะ ครับ เดี๋ยวก็สิเคลียร์กันเอาเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณแม่เขียวหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันพี่น้องเอฟซี
จ้ะ
ค่ะ
เอาให้พร อวยพรนะครับ
อวยพร
เงินที่เอฟซีให้มานี่ แม่เขียวก็สิแบ่งอีกส่วนหนึ่งไปทำบุญ อีกส่วนหนึ่งก็ไปบำรุงพระพุทธศาสนานำวัด ในมีเวลาและโอกาสที่ได้ไป แล้วก็เอาไปให้ผู้มีพระคุณคือแม่ ยังแม่อยู่ผู้เดียวก็ได้ให้แม่แบ่งปันส่วนหนึ่งให้แม่ก่อนหมู่แล้ว บัดขอให้เอฟซีได้คืนไปหลายกว่าเก่าที่ให้มาในมื้อนี้ แล้วบัดนี้แม่เขียวสิไปสวดพุทธคุณกับอิติปิโส 108 แม่เขียวรายชื่อที่หมอหลวยอ่านมา แล้วก็ที่ติดตามช่องหมอหลวย ขอให้ได้รับผลบุญที่แม่เขียวไปทำให้ทุกคนทุกคน ในจิตใจก็สินึกเห็นแต่เอฟซี เอฟซีก็สิแผ่
ครับ
บุญไพศาลที่แม่เขียวได้เฮ็ดนี่ก็ให้แผ่ไพศาลไปหาเอฟซีทุกคนทุกคน ขอให้เอฟซีมีพลังบุญ พลังโชค พลังลาภ ร่วมโตกันได้หลาย ขอให้เฮาได้ ขอให้มันเข้า
สาธุ นะครับ เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ
จ้ะ
เปิดรับทรัพย์เด้อนะครับ เอา สวัสดีครับ ขอบคุณแม่เขียวน้อยหลาย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
เฮงๆ ปังครับ สวัสดีครับ